สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2024 วันนี้Fear and Greed Index 72 จากเมื่อวานนี้ 73 เรื่องแรกต้องพูดถึงข่าวดีของ Bitcoin Spot ETF ในสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนนี้ Bitcoin Magazine ทวีตรายงาน Inflow ของ Bitcoin Spot ETF เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะกลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมเนี่ยกองทุน ETF ในสหรัฐอเมริกาซื้อ Bitcoin เพิ่ม 14,389 BTC เจ้าหลักๆเป็นฝั่งของ BlackRock Fidelity ARK Invest แล้วก็ Bitwise นะครับ ตรงนี้ถือเป็นข่าวดีมากนะข่าวดีมากเพราะอะไร หลัง Bitcoin halving จากเดิมเราขุดได้วันละ 900 BTC ต่อวัน ตอนนี้เราขุดได้ทั่วโลกเนี่ยประมาณ 450 BTC ต่อวันนะความต้องการที่มากขึ้น supply ที่น้อยลงเนี่ยวันจันทร์ล่อไป 1,034 BTC นะครับวันอังคาร 1,613 พุธ 4,054 พฤหัสบดี 4,273 วันศุกร์ 3,315 BTC ในขณะที่ขุดได้วัน 450 นะครับ ก็ นี่เป็นเหตุผลที่นักวิเคราะห์บางคนเนี่ยมองว่า Bitcoin ในปี 2030 จะไปแตะ 700,000 ดอลลาร์สหรัฐไปแตะล้านดอลลาร์สหรัฐนะนึกภาพอีก 6 ปี Bitcoin ราคา 30 ล้านบาท นะถึงเวลานั้นเพื่อนๆหลายคนในช่องเนี่ยผมว่า หลายคน ไม่ต้องทำงาน หลายคนเกษียณ หลายคนมีบ้านหรู หลายคนมีรถหรู หลายคนไม่ต้องกังวลเรื่องวันอาทิตย์อีกแล้วนะวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ ต้องกับเด็กเราต่อสู้มานานแล้วนะวันอาทิตย์เย็นการบ้านยังไม่ทำก็เครียดนะโตมาวันอาทิตย์พรุ่งนี้นึกถึงงานก็เครียดพรุ่งนี้นึกแค่ตื่นเช้ามาฝนตกรถติดก็เครียดแล้วนะครับและนึกภาพเกิดมันมี altcoin ETF นะมัดรวมกัน Fantom ADA NEAR HBAR Jupiter XRP อะไรต่อมีอะไรนึกภาพว่าถ้ามัดรวมกันเนี่ย แท่งลาก่อนความจน นะแท่ง จองรถหรูแท่งปลดหนี้ต้องมานะครับ ทีนี้ต่อไปมาพูดถึงข่าวดังในสัปดาห์นี้นะข่าวดังที่ บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องขำนะครับข่าวที่บอกว่าสสฝั่ง Republican นำเสนอร่างกฎหมาย HR 8421 Federal Reserve Board Abolition Act นะร่างกฎหมายที่จะยกเลิกธนาคารกลาง นะครับคนอเมริกันเรียกว่า End the Fed นะยกเลิกเฟดยกเลิกระบบธนาคารกลาง นี่เป็นพรบเฉยๆเป็นร่างพรบนะครับ ร่างพระราชบัญญัติแบบนี้เนี่ย เคยเกิดขึ้นหลายครั้งนะเคยมีนักการเมืองที่พยายาม เสนอร่างกฎหมายยกเลิกธนาคารกลางนะคนที่ดังที่สุดคือคุณ รอนพอลนะคุณรอนพอล10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยแกเขียนหนังสือด้วยแกพูดถึงระบบธนาคารกลางว่าธนาคารกลางมีแต่สร้างปัญหาให้เศรษฐกิจนะมีแต่สร้างหนี้มีแต่พิมพ์เงินเป็นต้นเหตุของเงินเฟ้อ ธนาคารกลางก่อตั้งปี 1913 ก่อนหน้าที่ก่อตั้งการซื้อขายเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างดีนะสมัยก่อนมันดีอยู่แล้วพอธนาคารกลางเข้ามาเนี่ยทุกอย่างลงเหวนะครับ แล้วก็ในช่วงที่สหรัฐอเมริกายกเลิก Gold Reserve เนี่ยมันก็ธนาคารกลางยิ่งได้ใจก็พิมพ์เงินใหญ่นะและแกก็พูดถึง conspiracy นะพวกทฤษฎีสมคบคิดธนาคารกลางก่อตั้งโดยครอบครัว JP Morgan นะครอบครัว Rockefeller ครอบครัวเจ้าสัวสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นรวมตัวกันเพื่อที่จะ control สหรัฐอเมริกาและในที่สุด control โลกใบนี้ระบบการเงินของโลกใบนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนยกเลิกเฟดเนี่ย แกเขียนยาวมากสรุปสั้นๆคือ ค่อยๆกลับมาใช้ Gold Reserve นะคอนเซปต์คือการที่เอาทองคำกลับมาหนุนดอลลาร์อีกครั้งนะครับ ถามว่า สำหรับกฎหมายฉบับนี้หรือร่างกฎหมายฉบับวันนี้ที่เราอ่านเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะคนในสหรัฐอเมริกาทราบดีเป็นไปได้ยากนะแทบจะเป็นไปไม่ได้ และนึกภาพว่า ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะเพื่อนๆนึกภาพ ลุงเจริญเดินเข้าไปประชุม FOMC เลขาบอกท่านคะไม่ต้องเข้ามาแล้ว เขายกเลิกเฟด ผมว่าลุงเจริญมีปาแฟ้มนะลุงเจริญเนี่ยเห็นแกนิ่มๆเห็นแกชิวๆบทแกอารมณ์เสียแกไม่เบานะ6 เดือนที่แล้วถ้าใครดูข่าวลุงเจริญ กำลังอธิบายนโยบายธนาคารกลางปรากฏมีคนเดินเข้ามาประท้วงนะบอดี้การ์ดก็ดึงลุงออกจากห้องลุงแกตะโกนเลยแกบอก just close the effing door นะก็ปิดประตูสิวะไอ้จุดๆๆนะครับ
Just close the fucking door. Close the door. U.S. inflation has come down over the past year.
ถ้าเกิดมีวันหนึ่งมีข่าวบอก ท่านครับนักการเมืองจะยกเลิกเฟดผมว่าจากเจริญโพเวลกลายเป็น เจริญขนมต้มแน่นอนนะท่านถามแน่นอนไหนใครจะยกเลิกเฟดนะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม